สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับ มื้อนี้อากาศร้อนมากเลยเนาะครับพี่น้องครับผมวันที่ หก พฤษภาคมนี่สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ บ่รู้ว่าวันที่เจ็ดมื้ออื่นสิเป็นจั่งใดครับผม มื้อนี้อัดคลิปตอนเย็นๆเด้อครับผมปู่ลพบุรีปู่อ่าคำนวณให้แล้วครับพี่น้องเนาะ เลขล่างปู่ลพบุรีมาแล้วเด้อครับพี่น้องอย่าเผลออย่าพลาดเกาะติดไว้ครับผม งวดนี้งวดที่สามครับผมจะเป็นจังไดครับผมสองงวดติด เลขปูเข่าครับผม บ่ว่าจะเป็นเลขมาครบล่างแล้วก็เลขจับคู่นำครับพี่น้องเนาะเจ็ดหนึ่งแล้วก็ ห้าหกหกห้างวดล่าสุดนี่ครับผม เอาสิบหกพฤษภาคมมาตามกันต่อเด้อครับพี่น้อง เลขล่างปู่ลพบุรีครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเก่ามาเชียร์ก็ขอ กราบขอบพระคุณปู่ลพบุรีครับที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานครับผมช่วงนี้ปู่ยากแล้วครับผมครับ เอาครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำโชคอูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขของปู่ลพบุรีเลขล่างกันเลยครับ ปู่ครับก้าวมาเชียร์กล่าวนมัสการปู่ลพบุรีครับผม
ฮัลโหล เจริญพรเจริญพร
ครับปู่
อยากคุย
ครับ
อยากคุยได้ไหมล่ะหรือยังอัดคลิป
ได้ อ๋อก็มาตามเลขล่างครับปู่
ใช่
ครับ ตามเลขล่าง
หรืออัดคลิปบ้าง
ตอนนี้ตั้งกล้องแล้วปู่
ดีละดีละ
ครับ เลขล่างปู่เดินดีครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันตรงนี้แล้วหลังไมค์คุยหน่อยหนึ่ง
ครับปู่
อ่ะ
ครับ
จะเอาเลขล่างก็ได้เลยวันนี้เอาไป
เลขล่างครับผม
เออเลขล่างของหวยวันที่สิบหก
ครับ สิบหกพฤษภาคมหกสิบหกครับ
เลขวิ่งคือหก
วิ่งล่าง หก
หก รองสาม
รองสาม
หัวกอดคอกันมาด้วย
ครับปู่
สองตัวก็หกสาม
สองตัวหกสาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
เน้นเลยสองชุดนี้
ครับปู่
เก้าสาม
เก้าสาม
สามชุดนี้ตัวเต็งเลย
ครับ
ตัวรองก็อย่างที่เห็นสามหก
สามหก
สามเก้า
สามเก้า
สามสาม
สามสาม
หกหก
หกหก
เลขมารวมกันมาครบ
มาครบล่าง
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
เก้าสอง
เก้าสอง
เลขไม่น่าลงทุนหนึ่งสองห้าเจ็ด
โอ้เลขไม่น่า ลงทุน หนึ่งสองห้าเจ็ด
ถ้ามีก็เล่นน้อยลงออก เอฟ ซี เพราะมันอยู่มาหลายงวดแล้วล่ะแต่เพิ่งจะออกไปแค่งวดหรือสองงวด
ครับ ครับ
งวดแรกก็อยู่หมดใช่ป่ะ
ครับปู่
อ่างวดแรกก็อยู่หมด
แต่ว่าชอบชอบเลขมาครบล่างเลยล่ะปู่
งวดนี้ งวดนี้ ถูกต้อง
ครับ
งวดนี้เหลือเท่านี้ละมันไปเสียเยอะนะมันหายไปเสียเยอะ
ครับปู่
น้อยมาก
แคบ
มั่นใจ
มั่นใจเหมือนเดิมครับผม
ร้อยเลยอ่ะ สามอันแรกเนี่ยมั่นใจเต็มร้อยเลยอ่ะ
หกสามศูนย์สามเก้าสาม
ถูกต้อง
ครับ แต่ก็เป็นครับตัวกลับตัวตัวรอง
ไม่พลาด ถ้าตัวกลับก็เอาน้อยเอาทุนคืน
ครับ
บอก เอฟ ซี แล้ว ไอ้ครบนี่มันก็มาเลี้ยงมันตลอดแต่หากมันมาตัวเดียวนี่หลักสิบทันที
โอ้ ครับ มาตัวเดียวนี่จะเป็นหลักสิบทันทีครับผม
โอ้ก็ชอบสามชุดแรก
ครับ อากาศร้อนไหมครับปู่ที่วัด
อากาศร้อนจะถึงสี่สิบละมั้งวันนี้
สี่สิบครับปู่
ใช่ร้อนสุดๆเลยยากก็ยังร้อนอยู่เลยเนี่ย
ครับ โอ้แสดงว่าเป็นทั่วทุกประทั่วทุกภาค
ทั่วประเทศเลยทั่วประเทศเลยเป็นอย่างนี้หมด
<laughs> ครับผม ครับ
อันที่อันที่ว่า
สอบ
ของ ของแม่หวินเนาะ
ครับปู่
ต้องดูมาสักตอนทับวัดออกมาสักครู่นี้เอง
อ๋อครับ
เพราะว่าอันอันถามหน่อยว่าไอ้ไอ้สี่ตัวที่มันมานี่มาตัวเดียวหรือมาหรือไม่มาเลย
มาได้ตัวเดียวครับปู่
มาได้ตัวเดียวนะ
ครับปู่ไม่มาร่วมกัน
เพราะปู่ไม่ค่อยได้มีเวลาดูห้องใครกันเลยเลยอยากถามให้เพิ่งทำวัดก็เลยดูไปเห็นไปวันนี้
ครับ
แต่ก็ไม่ลงห้องหลวงปู่สักตัวเลยไอ้สี่กับแปดใช่ไหม
ใช่ครับผม ตัวตัวที่ไม่มาเลยคือสี่กับแปดที่เหลือนั่นคือไม่จับคู่กันมาล่างครับ
จะมากันมาได้ตัวเดียว
ใช่ครับปู่
โอเค
มันจะมีตัวไหนบ้างเลยนะครับปู่แป๊บหนึ่ง ของแม่หวิน เตียดับสี่กับ
สองเจ็ดอะไรอ่ะ
แปด ครับ
มันมันมีสองเจ็ดอะไรอ่ะ
ของของแม่หวิน มี สอง ไหนอะไรไหนแล้ว แป๊บหนึ่ง
สองเจ็ดอะไรนี่ล่ะ
สองเจ็ดแปดเก้า สองเจ็ดแปดเก้าไม่มาด้วยกันครับ
มันมาได้ตัวเดียว
ครับปู่มาได้ตัวเดียว
โอเค
ก็คือ
นี่
สอง
ของหลวงปู่นี่วางหลักหมดแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะพลิกหรือเปล่าก็กลับกันน้อยแหละ
ครับ โอ้ขอให้มาอีกนะปู่ครับผมสามหางเน้นๆครับ
ปู่ ปู่ก็อยู่ตัวหก ว่าเขาล็อกอยู่
ครับแต่ว่าหกกับสามมันก็แข่งกันมาได้นะปู่นะมันเป็นหลักสิบด้วยกันทั้งสองตัว
มัน เอามันมันกอดคอกันมาบ่อยจนเห็นไหมเมื่อแล้วก็กอดคอกันมาอยู่
ครับหกห้าห้าหก
ใช่ มันอยู่ในนั้นแหละ
หกศูนย์สามเก้าสองครับพี่น้องเนาะ ครับ
อันนี้ตัวตัวที่ชอบละ
ครับ
ก็ใส่ลอตเตอรี่ไปเบื้องแล้วล่ะ
ครับผม
และก็ไอ้เลขไม่น่าลงทุนนี่มันก็ยังไม่มาสักครั้ง
หนึ่งสองห้าเจ็ดนี่คือไม่มีเลยใช่ไหมครับปู่
ตั้งสองหลัก
ครับผม
หลักตัวเดียวตั้งสองหลักสิบหน่วยเลย
ครับ ก็คือ อ่า ต้องระมัดระวังหน่อยครับผม
ถูกต้องก็เห็นไหมปู่ไม่จับสองมาแล้วเห็นไหม
ครับไม่น่าลง ครับสองมันติดเลขไม่น่าลงทุน
แต่ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่จับออกมา
ครับ แต่ก็กันไว้อยู่ครับ
ใช่ก็กันไว้ให้แต่ที่จริงมันเหลืออยู่สี่ตัวศูนย์สามหกเก้า
ครับ ครับผม
มันหายไปหกเลยอ่ะถ้าว่าถามว่าปู่แล้วมันหายไปหกแต่ปู่ไม่ได้ออกไปแล้วออกไปแค่สี่ตัว
ครับ
มันจะเหลืออยู่สามชุดเท่านี้
เอา ครับ เอาลูกก็ดีใจครับผม พี่น้อง เอฟ ซี รอคอยกันเยอะเลยครับผม เลขล่างปู่
อาจารย์
ก็
ปู่วิ่งเดินหนังสือมาสองสามวันแล้วล่ะมันก็ยังไม่จบดีเอกสารหลายๆอย่างเดี๋ยวจะคุยฟังหน้า
ครับ ครับปู่ครับ เอาลูกก็จะรบกวนปู่เท่านี้เด้อครับผม
อนุโมทนาสาธุ
ครับกราบนมัสการปู่ครับผม
เจริญพรเฮงๆปังๆไป
ครับ กราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับผม แนวทางเลขล่างปู่ลพบุรีก็ได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับ จังได้ก็ขอให้มาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะครับจะได้ เต็มเต็มกันครับผมพี่น้อง เอฟ ซี อ่าจังได้ก็ขอให้มาครับผมอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภ งวดนี้ปู่ให้มาครบล่างคือ หกศูนย์สามเก้าสองครับผมครับตัววินครับพี่น้องเนาะหกศูนย์สามเก้าสองล่างเด้อครับพี่น้อง จับวินกัน ในส่วนเลขวิ่งของปู่คือหกล่องสามครับผม หกล่องสามครับกลับมาที่เลขครบล่างของปู่เนี่ยส่วนมากจะเป็นเลขหลักสิบเลยเด้อครับผม เลขหลักสิบ งวดว่าหันหกกับห้าเป็นเลขมาครบล่างน้ำกันก็เลย แย่งกันเป็นหลักสิบครับผมครับ ปู่จับให้หาหกเลขออกหกหานะพี่น้องเนาะครับแล้วก็ ตัววิ่งก็คือหกกับสามครับผมหกเด่น ร่องสาม ในส่วนสองตัวครับก็มีหกสามกับศูนย์สามครับผมสองตัวล่าง แล้วก็เก้าสามอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็เลขล่องมีสามหกสามเก้าสามสามแล้วก็หกหกครับผมนี่แหละครับพี่น้องเนาะแนวทางเลขล่างปู่ลพบุรีที่พี่น้องรอคอยครับผมได้มาแล้วพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมขอให้ได้โชคได้ลาภนำกันครับหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เด้อครับพี่น้องครับหกสามศูนย์สามเก้าสามครับผม สำหรับคลิปนี้ ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินเป็นน้ำกันสิบหกพฤษภาคมหกสิบหกสวัสดีครับ